น่ารักฝุดๆ ชมพู่อารยาโพสต์ภาพลูกๆน้องเกลเครื่องหัวแน่นมาก เป็นครอบครัวที่น่ารักไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับครอบครัวของสาวชมพู่อารยา ที่มักจะออกมาอวดภาพความน่ารักของลูกๆทั้ง3คน อย่างน้องสายฟ้าพายุ และลูกสาวคนเล็กน้องเกลให้พี่ๆได้ชมความน่ารักสดใสกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดแม่ชมได้ออกมาอวดภาพความน่ารักกับลูกๆ งานนี้แม่ชมยังแต่งหน้าทำผมจัดเต็ม และด้วยความที่มีลูกสาว แม่ชมก็ไม่พลาดที่จะหากิ๊บติดผมสุดน่ารักสดใส ติดให้ลูกสาวเต็มผม เครื่องหัวแน่นสุดๆ แบบไม่มีที่ว่างเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอ เต้าเกลยังส่ง mini heart สุดน่ารักให้ก้องไปอีก จนทำเอาพี่ๆแฟนคลับ ต่างพากันโดนเต้าเกลตกไปตามๆกัน น่ารักน่าเอ็นดู เหมือนเป็นแม่ชมในเวอร์ชั่นเด็กเลย น่ารักมาก แม่ลูกจัดเต็ม เครื่องหัวแน่นเวอร์ ขอบคุณข้อมูลชม is Material Girl.